มากันอีกแล้วครับผม ก็เกียงครับ ทงเต็มเลยครับก็วางอ้วนเต็มหมดเลย มีเรือวางอ้วนเต็มหมดเลยครับผม ต้องคอยเขาเก็บก่อนนะ เราจะได้ตก ที่เขาเวลาเดิมครับก็เกียงเดี๋ยวแหล่ไม้ตรงไหนตกได้ครับ ข้าวไม้ห้าไม้ก่อนแต่ว่าอ้วนทางเบน เต็มหมดเลย ห้าสองตกก่อนเราจะมีตัวเปล่าครับ ช่วยลุ้นช่วยเชียร์ด้วยนะครับ อันบางไหนก็มีแต่ธงมีแต่ตูนครับ เดี๋ยวหาข้าวไม้ก่อนครับผม ลงครบพ้นแล้วครับผม ลมก็แรง ไม่รู้จะมีตัวไหมครับอวนก็เยอะ ลมก็แรงครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับคอยลุ้นเดี๋ยวกินเดี๋ยวท้ายดูอีกทีนะครับผม นี่ครับผมใหญ่ไม้ครับ ปลาไม่กินเลยครับผม <coughs> ข้าวมาไม้ในครับแหวะไข่กุ้งกันก่อนครับผมลูกค้าประจำสั่งกุ้ง ตัวละห้าบาทครับผมตั้งหกสิบตัวแหวะเอามาให้ก่อนพอได้ขามันครับผม ร้านเดิมมันร้านประจำ แหวะไข่กุ้งกันก่อนครับ ได้ขามันก่อนครับผม นี่เขาเป็นลูกค้าประจำอยู่ครับผม เดี๋ยวไปเจอที่ไม้ตกปลานะครับผมตัวอะไรกินเลยครับลงเพิ่งกินเลยครับผม นี่ครับกระมงใหญ่ครับผม ใหญ่ไม้มาข้าวไม้เลย เดี๋ยวกินเลยครับผม ตั้งรักไม่ทันเลยครับผม หัวมัวเม็ด ตั้งรักไม่ทันเลยครับ ว่างจะเจอแต้มไหลครับผม โอเคครับผมกระมงสวยครับเดี๋ยวเจอแต้มต่อไปนะครับผมสวยครับสวย นี่ก็ไม่ได้เลยวะ หนอมัวตัวหนวดเนี่ยดี <laughs> เอาเดี๋ยวก็เจอต่อไปนะครับผม มาอยู่ข้างเข้าแล้วครับตอนนี้ บรรยากาศดีมาก ข้างนอกไปไว้ลมแรงครับผม ลงไปแล้วครับลงคันแรกถึงได้เลยครับ เกือบกิโลไปครับปลากระมงตัวใหญ่ครับผม เอาไม่ทันเลยนึกว่าจะไม่ได้เลยยังได้หรอ มายุ่งนี้บรรยากาศดีครับตายเข้าไม่ร้อนแรง เดี๋ยวเราดูนะครับมีอะไรป่ากินมาอะไรเดี๋ยวถ่ายดูครับ บรรยากาศดีๆสวยๆครับ แต้มแหละมาแล้วครับผม เดี๋ยวเจอแต้มต่อไปครับตัวที่สองมาแล้วครับผม ได้ไม่ได้ไม่รู้ ลากวิ่งกระจายเลยครับผม กระมงครับ ส่งมากระมง สู้ดีจัง กระมงใหญ่อีกแล้วผมมงไซโลอีกแล้วผม นี่ครับผมโอ้โห กระมงไซโลผม สวยงามพระรามแปดครับผม นี่ครับผม กระมงใหญ่ครับผม โอ เคครับผมเดี๋ยวเจอตัวต่อไปครับผม ย้ายมาไม้ที่ซ้ำแล้วครับผม ไม้ค้างเข้าเมื่อกี้วัวเขาเคี่ยนตรงนั้นได้กินได้มาสามตัวผมกระมงสามตัว สามตัวสองโหลขวาครับผมนี่ย้ายมาไม้ ในคลองแล้วครับ ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวจะมีตัวเดียวก็ท้ายดูครับผมนะครับไม่รู้อะไรครับผม ปลาอะไรครับผม สู้ครับผม สู้ดีครับผม กระมงครับกระมง กระมงอีกแล้วครับผม โอ้โหกระมงสวยเลยครับผม สวยงามครับผม กระมงสวยมากครับวันนี้ ไส้ห่ำห่ำ เกือบโลเกือบโลนะครับตัวเจ็ดแปดขีด แต้มที่สี่เลยครับผม กระมงล้วนๆครับ นี่ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเจอตัวต่อไปครับผม นี่เลยครับผมไม่รู้ตัวอะไรครับผม มันดูหน้านะครับ ปลาเก๋าครับผม เก๋าเก๋า เก๋าเอ้ยโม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  ได้อยู่ครับช่วยอยู่ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวดูตัวต่อไปครับผมเต็มที่ห้านะครับ ได้อยู่ครับผม โอเคครับหมดเวลาแล้วครับผม ตอนนี้กินติดอยู่ในรูหินเอาไม่ได้อยู่เดี๋ยวก็ถอยเรือไปเอาไม่รู้อ้อไม่อ้อ ได้อยู่สี่ห้าเต็มเดี๋ยวก็สรุปให้ดูที่บ้านนะครับผม ได้น้อยก็วันนี้แต่ป่าสวยๆเพน เป็นกระมงไส้สวยๆงั้นเลย <coughs> ไส้เป็นกิโลโลกว่า ได้ปลาห้าตัว ตัวนี้ไม่รู้ได้ไม่ได้อยู่ไอ้รูนี่เดี๋ยวไม่รู้โอ้ให้ไม้ไม่รู้ <laughs> ยังอยู่ในรูหินอยู่เลยครับ เดี๋ยวเพื่อโอ้อาจจะได้สักแต้มเดี๋ยวก็ไปสรุปให้ดูที่บ้านนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปเจอที่บ้าน นี่ครับซึ่งทาด่านแล้วครับผม กลับบ้านกันเลยครับผม สวยๆครับผมวิว ชมวิวสวยๆครับผม ที่นัดโรงแรมเบครับผม มาแล้วครับถึงว่าถาแล้วครับผม ถึงขาเรือแล้วครับ เดี๋ยวก็ไปสรุปปลาแก่บ้านนะครับผม เดี๋ยวก็ไปดูปลาแก่บ้านครับผม วันนี้แค่นี้ก่อนครับผม นี่ครับผมวันนี้ห้าแต้มสวยๆเลยครับผม ปลาเก๋าตัวนึง ปลามงสี่ตัว ใส่สวยงามเลยครับ ปลาไม่ค่อยกินเท่าไรลมแรงครับผม แต่ก็พอได้ตัวอยู่ เดี๋ยวก็เจอกันไม่คลิปหน้าครับผม
ไม่รู้ค่าข้างหน้า กระดิ่ง
ช่วยใจกดไลค์กดแชร์บ้างครับผมพอได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับผม